ช่อดอกที่น่าจะยาวที่สุดในรุ่นฤดูกาลนี้นะครับ ต้องพยายามทำต่อไปครับ เราไม่เลิกล้มโปรเจกต์ผสมเมล็ดต่างๆนะครับ
เจ้าดอกนี้มีชื่อว่าระย้าแก้วหรือสายสร้อยเพชร เป็นไม้ดอกที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะจับจ้องหรือดูตัวกันมานาน แต่ก็กล้ากล้ากลัวกลัวว่าจะซื้อดีไหมนะเห็นในอินเทอร์เน็ตในการผสมเกสรนะครับ เพื่อให้ติดผล สาม วันเท่านั้นนะครับ เมล็ดก็จะขยายตัวประมาณ หนึ่งเซนติเมตรครับ ผมก็จะเฝ้าดูว่าเมื่อเมล็ดแก่สีจะเปลี่ยนหรือเปล่า พืชหลายๆชนิดมันมีจังหวะมีเวลาของมัน เราจำเป็นจะต้องรอคอย แล้วก็เฝ้าดูว่าจะมีดอกอะไรในช่วงเวลานั้นให้เราได้ชื่นชมกันบ้าง